สรุปว่าแม่ยงฝันแล้ว ฝันว่าจะได้ก็แม่
พันแล้วพันแล้วพันว่าผีมาตักทายว่าเฮ้ยบางอาจมานอนในนี้ว่ะ
ค่ะ
กูนี่เล่า
กูนี่ละ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เดินทางมาที่ ร้านขายของคุณแม่ยง โอ้ ขายข้าวโพดพี่น้องแม่หวัดดีจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องผู้ใดไกลไปไกลมานี่มาซื้อเด้อข้าวโพดนี่ มีจำนวนจำกัดเด้สิบอกให้ มีกล้วยแล้วก็มีแตงไทย ไม้กวาดก็มีพี่น้องนั่นนะ
เออใช่ก็ไปกับ
เออ มาซื้อดิพี่น้องคะ เนี่ยบ่แพงเฮ็ดก็งามงามพุ่นน่ะ ฮะคันเท่าไหร่
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทขายถูกมากๆเลยนะคะ ใครจะมาเหมาก็มาเหมาเด้อห้าสิบบาท ถูกๆสวยๆนะคะ ก่อนที่จะไปเอ่อเว้าถามแม่เรื่องความฝัน โฆษณาขายของให้ก่อน แต่ว่าแม่เพิ่นสิขายอยู่ทางอัน สายสกลสมเด็จอดีตอยู่ระหว่างคือบ้านกอกนะแม่เนาะ บ้านกอกอยู่หน้าร้านอู่ช่างโจเด้อพี่น้อง เนี่ยผู้ใดรถเสีย สตาร์ทไม่ติดหัวเทียนบอด แวะมาจอดได้คือร้านนี่ล่ะแม่ยงเราสินั่งอยู่นี่ เนาะ อ่ะคุยกับแม่ยงวันนี้พี่น้อง
ลาย
คุยกับคุณแม่ยงก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ยงก็จะปิดร้านแล้ว เพราะว่าขายจะหมดแล้ว เอาเว้าเว้าแม่ ไปล่อค่อยเมื่อนั้นจนค่ำจนมืด
เลิกค่อยสิเอาโต้โหลดเป็นยัง
ว้าย บ่ได้เลยเมื่อนั้นจนค่ำจนมืดนี่แม่ก็มาค่ำก็เลย มาใหม่พี่น้องเนาะแม่
ทำไมบ่
เออ เมื่อวานนี่ก็ฝนตกเนาะ อืม เอาเจ้าเราฝัน ให้ เอฟ ซี ฟังอะดู งวดที่แล้วคือแม่นี่ฝันเนาะ ได้ตัวใดก็งวดที่แล้วเพิ่นว่าจังใดก็
โอ้ที่แล้ว
งวดที่แล้วอันว่าอัน ผีหน้าแต่ว่าบ่แม่นยา แม่บอกว่าเขามาซิมใส่หูบอก
โอ้งวดอัน
สี่หกโอสี่หกสี่สาม
งวด หกสี่สามเนี่ย
แม่นเนาะ
เออ
เจ๊ตังจำได้พี่ดอกงวดที่แล้วหก
หกสี่สาม
สี่สาม ตัดเล่นก็จะเข้าสามหกหกสาม
เออ แมน
ของแม่ยงเนี่ยจะมีตัวเดียวโคโล
โอโล
อ่าสามตัว
มันมีหลายแต่สาม
มื้อนี้เฮาก็จะมาตามเบิ่งนะคะว่าคุณแม่ฝันหรือยัง ฝันว่ายังไง แล้วก็ได้ตัวไหน แล้วเพิ่นสิมาในรูปแบบแบบ เอ่อ ผีหน้าหรือว่าอีหยัง ไปฟังจากปากแม่ยงค่ะ พี่น้อง เอาแม่เว้าบัดนี้เจ้า
เอาเลยแบบ พันว่าผู้ชาย
เดาดังๆเด้อบ่สู่เสียงรถเด้
<laughs> บ่มีบ่มี
เอาเอาเอาว่า
พันว่าอันผู้ชายขึ้นเถียง
อืม
ขึ้นไปแล้วเพิ่นว่าอันไผบางอาจมานอนอยู่นี่เพิ่นว่า
ผู้ชาย
ผู้ชายเพิ่นก็เลยเปิดผ้าออกเพิ่นก็เลยย่อมือสองย่อมือเพิ่นละถอยลงบาด
ค่ะโอ
ถอยล้งไปเลย
ถอยลงไปเลย
ถอยลงข่อย
แปลว่าจะได้ละแม่
ข่อยตีเลขนั่นเดียวเนี่ยเพราะว่าข่อยเถียงมันเป็นเถียงเถียงเป็นหาเป็นหกเนาะ
อืม ค่ะ
คนเลยตีเป็นห้าสองหกเนี่ย
อ๋อ อีแม่ก็เลยตี ที่แรกผู้ชายนี่ขึ้นเถียง
เพิ่นเถียง
แล้วก็จะได้เกาะ
เพิ่นไปเพิ่นว่าไผบังอาจมานอนอยู่นี่เพิ่นว่า
ผู้ใดบังอาจมานอนอยู่เถียงนี่บ่
อือเพิ่นว่าผู้ชายน่ะนะเพิ่นบ่
เอาเพิ่นถามแม่บ่ค่ะ
เพิ่นถามข่อยเพิ่นบ่เห็นหน้า
อ๋อ
วัดเปิดผ้าออกแล้วเพิ่นย่อมือนม
ค่ะ ผู้ใดบังอาจมานอนอยู่นี่ เจ้าพนอนโคโลอยู่หันบ่
แม่น นอนอยู่หันกับพ่อใหญ่เวท
อ๋อ
เพิ่นขึ้นมาเลยเฮ้ยบางอ่อนมานอนอยู่เถียงนี่เพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นเลยว่ากู้นี่ว่าเพิ่นก็เลยย่อมือย่อมือใส่จังซี่ย่อมือเพิ่นก็ถอยหลัง
ผีอันนั้นย่อมือใส่แม่เลยติ
ย่อมือใส่แล้วถอยหลังเลย
อ่อนยอมเลยติ
อ่อนย่อมเลย
เพราะว่าเจอเจ้าเทียง <laughs> เจอเจ้าเทียง
จ้ะ เพิ่นก็เลยตีว่าเป็นห้าสองหกเนี่ย
แม่ตีได้เลขสามตัว
สามตัวเลยเพราะว่าข่อยตีเถียงมันมันเป็นหาเป็นหกเพราะว่าสองคนข่อยอยู่กับเฒ่าเวทสอง
ห้าสอง อืม ค่ะ
ก็เลยตีได้เท่านี้แหละ
ค่ะ ก็คือ
ห้าห้าสองหก
ห้าสองหก
แล้วก็อันหาสองแล้วซื้อซื้อซับไปซับมาแต่แม่นซื้อ
ห้าสองหกซื้อซับไปซับมา
แม่น
กะจะเป็นห้าสองสองห้า ห้าหกหกห้า สองหกหกสอง
แม่น
อืม อันนี้คือความฝันของแม่ยงฝันได้จากมือแล้วแม่
พันได้จักมือแล้วบ่แม่นละสามมือ
สามเนาะ
สามมือตั้งแต่มือนั้น
ตั้งแต่มือหนูไป
อืม
หนูไปมือนั่นจะฝันก่อนหันมือหนึ่ง
เออ พันก่อนนั้นมือนั่งมือหนึ่ง
เมื่อวาน เมื่อวานก่อนหนูก็มาถามเมดมือมันก็เลยคำจังหวะบ่พอกันพ่ออยู่พี่น้องแต่ว่าแม่ยงเรายากเพราะว่าเราต้องไปเก็บข้าวโพดกับไอ้ไปหักข้าวโพดพร้อมเนาะ
หักข้าวโพดเก็บหมักถั่วดิน
เออเก็บบักถั่วดิน ก็เลยบอกตะเลขแล้วได้เอาลงเอาเอาเอาในลงคลิปสั่นนะคะ พี่น้องเพราะว่าว่าท่านได้ถามเพิ่นจากปากจังๆนะคะเมื่อนี้ก็เลยมาถามจากปากของแม่จังๆนะคะ ว่าแม่ฝันแบบใดที่มาที่ไปของเลขอ่า ห้าสองหกนี่มันเป็นจั่งใด
ห้าสองหก
เนาะนะคะ วันนี้สรุปก็คือว่าเป็นเป็นผีบ่แม่เป็นผีนา
เป็น เป็นผีนาแหละ
ผีนาคือเก่าบ่คะ
บ่เคย บ่เคยเห็นจักเทื่อเฮาต้องเห็นน่ะ
อันผู้ชายอันนี้เพิ่งมาครั้งแรก
ผู้ชายอัน มาครั้งแรก
อยู่จักปีแล้วเถียงนี่
ว้ายจักจักปีแหละโดนหลายปีแล้วซื้อมานำบักโพนก็เท่าได้ปีแหละ
แต่ว่าผู้ชายนี่บ่เคยมาจักเทื่อ
บ่
มีแต่ย่า
มีแต่หญ้า
เจ๊ตังว่าอยู่แม่บ่เคยเว้าถึงผู้ชายจักเทื่อ
บ่สะบ่เห็นจักแต่อุบาทข้อยนอนเอาผ้าห่มเอาผ้าจั่งซี้ล่ะนี่เนาะเอาผ้าห่ม
อืม อืม
<laughs> ไว้หน้ามาจั่งนี้ล่ะเพิ่นเลยบ่เห็นหน้าบาดนี้ก็เลย
เออ โอ้
<laughs> ก็เลยว่าเฮ้ยบังอาจมานอนนี่ซั่นได้ยินเสียงนั่นความฝันก็กูนี่แหละว่าซั่น
ค่ะ
เหลียวเบิ่งนั่นจ้องเบิ่งบาดนบมือขึ้นน่ะถอยหลังเลยบาด
อืม ถอยหลังเลยอ่อนยอมแล้ว
ถอยหลัง อ่อนยอมแล้วบาด
ว่าเจ้า เอ่อ เจ้าของเถียงเพิ่นนอนอยู่แม่นบ่
บาดนี้ก็ออกไปนอนคืนก็ดีๆอยู่เดะล่ะ
อ๋อ อืม
บ่จัก
แต่ว่าหลังจากนั้นมาแม่ก็บ่ได้ฝัน
บ่ฝันเลย
ฝันแค่คืนเดียวนั่น
ฝันคืนเดียวอันนั้น
คือว่าถามบ่ได้เพิ่นบ่ได้บอกเลขเนาะ
บ่ได้บอกเลขมีแต่ถามว่าไผมานอนนี่
แต่ว่าเลขนี่คือตีเอา
แต่ว่าเลข แต่ว่าเลขในต้นกล้วยยังมีอยู่สองหา
ฮะ
สองหาน่ะเบิ่งอยู่ในต้นกล้วย
อ๋อ ในต้นกล้วยก็มี
มี
ตัวใดแม่
คันได้เอา สองหา
อ๋อ แม่น่ะเห็นเลขที่ต้นกล้วย
ก็สองหาคือกันฝันแล้วก็ลงเบิ่งก็เห็นเลขคันบ่มั่นใจนั่นออกไปเบิ่ง
อืม เดี๋ยวมื้อหน้าสิออกไปเบิ่งนะคะพี่น้อง
แม่น ใกล้วันที่วันที่สิบ
ใกล้เลขออก
ใกล้สิเลขออกวันที่สิบสิบห้าไปก็ได้สิบสี่ไปก็ได้
ห้า สิบสี่ สิบห้าเนาะ
แม่น
นะคะ เพื่อได้ไปติดตามตัวเลขนะคะ เพราะว่า เอ่อ แม่อยากให้ไปส่องอยู่ต้นกล้วย
แม่น
แต่ว่าในต้นกล้วยนี่เห็นคักบ่แม่
เห็นคักเดี๋ยวๆบ่ทันอันนี้
เป็นเลขหยังแม่
เป็นเลขสองห้า
มันเกิ่งเลยบ่
มันเกิ่งอยู่
โอ้
เพิ่นยังยันว่าพันนี่ลงไปส่องเบิ่งต้นกล้วยเด้อเหล่า
อ๋อ หมายความว่าถ้าเราฝันแบบนี้คือฝันทุกครั้งนี่จะอาจจะเกี่ยวกับเลขอยู่ต้นกล้วย
แม่น
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องไปส่องเบิ่งพร้อม
คัน แม่นคันยามนี้น่ะลงเบิ่งในต้นกล้วยมันจะคล้ายเคียงกันน่ะนะ
อ๋อ ถ้าบ่ตรงก็คือใกล้เคียง
แม่น
อ๋อ แต่ว่าที่เบิ่งแล้วคือตรง
ต้อง
ตรงเลขหยัง
ต้องเลขสองหาไป
อืม
<laughs>
ตรงกันสองห้านะคะพี่น้อง อันผู้ชาย อันผู้ชายนี่ผู้ใดน้อแม่คิดว่า
บ่เห็นจักเทื่อ
ผีนาผู้นี้เป็นผู้ใด
อืม จักเป็นไผบ่เคยเห็นจักเทื่อเลยเขาก็แข็งละแข็ง
บ่แม่นเป็นพ่อไอ้ฝนบ่
จัก
หลวงตาบ่
เราบ่เคยไปหาจักเทื่อนะ
เอาบ่ บ่เลาบ่เคยไปหาจักเทื่อ
บ่เคยอือแต่ว่าเป็นคนน่ะไปอยู่
อือ ๆ
แต่ว่าเป็นผีอะบ่ไปแต่บ่ฝันเห็นจักเทื่อ
ค่ะ อืม แต่ว่ากะคือว่าเนาะเพราะว่าแม่ฝันครั้งแรก
ไปดูน้องป้าก็ลงเก็บป้าลอยเน้นมาในตำแกม
ฮะ
น้องป้านะน้องป้าปักโผนค่อยนี่แล้ว
ผู้ใด จะไปอยู่บ่
ว้ายไปมากับเที่ยงก็เป็นลิ้นน้ำน้องอันนั้นแหละ
โอ้จ้ะ
เที่ยงอันมางมากไอ้ในต้นท่านหน่อยอันนั้น
โอ้จ้ะจ้ะแม่
โอ้ยไปเล่นเยือนจน
อ่ะพี่น้องนะคะ ก็จะเป็นความฝันของแม่ยงเนาะเพราะว่าเมื่อนั้นไอ้ยายหยังก็ที่เว้าให้ข่อยฟังมื้อนั้นแล้วว่าเจ้าฝันแล้วได้สามโตนั่นยายหยัง
อ้าข่อยที่อ้าข่อย
โออาบ่
เออน้องสาวเพิ่น
โอ้น้องสาวอันอีพ่อบ่
พยเออ
โอ้แล้วเว้าดีคือหยังนี่
แล้วก็มาแต่พันไปย่องเลยตัวนี้ไปย่อง
ว่าแต่ว่าเราฝันแล้วเราฝันแล้วเราได้สามโตพุ่นแล้วเว้าให้โอ้ยเราเว้าให้ฟังคักคือหยังนี่หนูก็โอ้ยจะได้หนูก็ว่าต้องรอต้องรอย่านย่าน เอฟ ซี ผ่านเนาะหนูหนูก็เลยรอซั่นแหล้ว
เอามาถามดูผมว่าแต่ยามมื้อเช้ามา
อ่ะ
ว่าแต่ยามมื้อเช้ามาได้ตัวเด้อตัวเด้อบ่ได้ยังมาค้าขายข้าวโพดอยู่
อ่ะสรุปงวดนี้ได้เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าถ้าได้เพิ่นสิมาบอกไม้ไก่วะ
ก็คือเอ่อเป็นความฝันเอาแม่ย้ำความฝันแล้วก็บอกเลข
หาเพิ่น
เอฟ ซี
นี่ก็ความพันกับว่าอันพันปีว่าอันเฮ้ยเออบักสัน
เออ
เฮ้ยบางอาจมานอนอยู่เถียงนี่เพิ่นว่า
ค่ะ
อัดหน้าอัดตาได้ข่อยก็ห่มผ้าเปิดขึ้นก็โอ้นี่แล้ว เพิ่นก็เลยยาง
กู้นี่แล้ววะติแม่ก็เลยตีเป็นเลข
ที่เป็นเลย
ตัวใดแม่
ห้าสองหก
ห้าสองหกเด้อพี่น้องเด้องวดที่แล้วนะคะหกสี่สาม
หกสี่สาม
เข้าสามหกงวดนี้ห้าสองหกมักตัวใดมากที่สุดสองตัว
สองหา
อ๋อเน้นเน้นไปที่สองห้าเนาะอ่ะจะได้ก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะก็ให้ลองพิจารณาเบิ่งเพราะว่าคุณแม่ยงฝันนะคะงวดที่แล้วฝันแม่นงวดนี้ก็ขอให้แม่นอีกนะคะ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะแม่จะขายอีกประมาณสองหมื่นบ่เนี่ย
ขายมืออื่นกับมื้อ
โอ้ขายมืออื่นมือสุดท้ายเด้อพี่น้องข้าวโพดรีบๆมาอุดหนุนแม่เด้อนี่สิหมดแล้วพี่น้องเศร้าบาทเศร้าบาทเนาะแม่
ห้าบาทเก้าบาท
อ่ะแม่ขอบคุณหลายๆค่ะโอ้ยกินข้าวโพดละตึงเลยพี่น้องตึงท้องห้อยหิวเนาะ
จ้า สมอยากอยู่เนาะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ